ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online ช่องตั้ม2329นะครับณตอนนี้เราอยู่กลางตลาดนัดคลองถมของเรานั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันหน่อยดีกว่านะฮะว่า ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วฮะสินค้าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะมีคนขายเลิกเล่นไปหมดแล้วหรือยังนะฮะหรือว่า จะมีสินค้าใหม่ๆอะไรมาขายบ้างหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไล่ดูกันร้านข้างล่างครับนี่ฮะดูเอานะฮะ ดาบแดงนะฮะแหวนนะฮะเดโบนะฮะประดับนะฮะ ก็ขายย่อมเยาวครับขายอยู่100เองนะฮะแล้วนี่1412จะมาหาซื้ออะไรหรือเปล่านะตรงนี้ฮะ โอ้โหแล้วรู้สึกจะเป็นคอร์สนะฮะเป็นคอร์สหมดเลยนะมีนะโอริเทพนะฮะขายอยู่8บาทนะฮะ โล่บวก8ใบบวก8นะ โละนะฮะบวก8นะขายอยู่ 5,100 จะแพงไปหรือเปล่าครับอันนี้ฮะ ก็พิจารณากันเอาเองนะฮะอันนี้หมวก MVP ต่อยบอสแรงขึ้น 30% นะโอ้โห ถือว่าสุดตีนเลยฮะหมวกนี้ฮะก็พิจารณาดูนะฮะขายอยู่ 13,000 นะฮะใครชอบสายต่อยบอสก็ หาซื้อไปลองใช้ดูได้นะ อันนี้เป็นเสื้อวานะฮะ VIP นะไม่เท่าไหร่แล้วฮะ มัมมังกรแดงบวก7นะขายอยู่ 1,500 นะฮะ ก็ราคาย่อมเยานะไม่ถือว่าจะแพงมากสักเท่าไหร่นะอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะน่าจะไม่แพงนะ 1,500 ซีซีนะ แต่ตั้มหนองเก้าคิดว่าไม่แพงนะไข่โอ้โหขายอยู่ 6,000 นะฮะ ATK 2 ยิ้นบวก7ขายอยู่ 4,000 อันนี้เป็นนะฮะประดับคอสตูมแล้วนะหมวกไซยงไซย่านะฮะใครนะฮะ ชอบก็อย่าลืมซื้อไปใส่นะฮะเสื้อโบทวิทนะ BC ขายอยู่ 75 ลดลงเยอะๆเลยนะ BC นะ เสื้อโบทเล็ก3นี่เป็นนี่ครับประดับเบิ้ลแรงขึ้น 5% นะพวกสต็อกเกอร์สายธนูก็ใช้ดีนะพวก sniper ก็ใช้ได้นะ PC อันนี้ขายอยู่ 80 นะฮะร้านเมื่อกี้ขายอยู่ 75 ก็ไปซื้อร้าน 75 ก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย แล้วก็ SC ขายอยู่ 7,000 นะฮะโลวงโลวาขายอยู่ 500 นะฮะ ขอพิจารณากันนะว่าสินค้าไหนสมน้ำสมเนื้อนะฮะอันนี้บอกลดแล้วนะน่าจะเป็น อันเดียวกันหรือเปล่านะอ๋ออันนี้เมดบวก2นะ HP บวก 2% อินบวก1อันนี้ใส่พวกไอ้นี่นะพวกวิพวกอะไรเงี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะอันนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรนะฮะ อันนี้เป็นยาเพิ่ม status แล้วฮะไม่ค่อยมีอะไรนะสีชื่อนะฮะ ประดับนะฮะแองทองบวก9นะ อันนี้ถือว่าดีโคตรๆเลยนะฮะพวก แชมป์ก็ใส่ได้แอดก็ใส่ดีนะทุกๆอาชีพใส่ได้หมดเลยนะอันนี้ฮะก็ได้ ATK บวก 4% ทุกการตีบวกนะ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆนะฮะขายอยู่ 9,000 ไม่แพงแล้วนะฝากร้านนี้ไปด้วยนะร้านชื่อช็อปนะฮะอันนี้ฮะ ก็ใครฮะอยากซื้อก็ดึงไปเลยฮะบวก 9 น่าจะมีอยู่ร้านเดียวด้วยนะฮะ ผมดูแล้วน่าจะมีอยู่ร้านเดียวนะครับ นี่หมวกที่ตั้ม29ใช้นะขายอยู่ 1,000 นะฮะใครเล่นแอดสายคลิกก็ตีได้นะนี่ฮะแต่ต้องตีบวก7นะจะได้การคนนะ 10% แล้วก็ตีคนแรงอีก 10% นะฮะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะ สบายๆนะฮะ โอ้ประดับนะฮะ ASPD นะอันนี้ตั้ม29เนี่ยหาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วหาแทบตายนะไม่มีคนขายอันนี้มีคนมาขายแล้ว 3,900 นะฮะ ก็ขายอยู่ 3,900 ก็ไม่ถึงว่าแพงนะฮะถูกนะฮะแต่ตั้ม29เอาอย่างอื่นแล้วฮะ ลดอัตราการป้องกันของคนแล้วนะฮะ ก็ APD 189 แล้วก็ไม่ถือว่า จะต้องเอา190แล้วนะฮะตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็190เองนะฮะแอดนะฮะ เพราะว่าอาวุธมันก็ บวก9มันก็มีการ มันก็พูดไว้นะว่านี่ฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 100% เป็นเวลา3วินาทีฮะอันนี้ก็จะ ทำให้เร็วขึ้นโคตรๆเลยนะ189กับ190แตกต่างกันไม่เยอะหรอกครับนิดเดียวนะฮะมอง ด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกครับยังไงก็ตีไวนะแอสสายคลิกจะข้อนะฮะ ใครที่ยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วตั้ม29ทำไว้แล้วนะแอสสายคลิกนะ สำหรับคนที่ชอบเล่นแอสสายคลิกนะฮะ คนูมิชชั่นบวก9ขายอยู่ 1,900 นะโอ้โหนี่จะเป็นของสต็อกเกอร์หรือเปล่าครับน่าจะเลิกเล่นแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ฮะ ขายอยู่ 1,900 แพงไปหรือเปล่านะฮะน่าจะขายอยู่ประมาณ 1,200 ซีซีขายอยู่70 เซนอันนี้น่าจะเป็นของต่อยบอสนะฮะ น่าจะเป็นของต่อยบอสนะฮะเอามาขาย combat ขายอยู่ 3,200 นะ ไม่ถึงว่าจะแพงเท่าไหร่นะ combat เนี่ยสกอร์ชอบเอาไปใช้ใน PVP นะ combat นะฮะเอาไปแทงให้เพื่อนได้นะ พุดดิ้งบาร์แรงขึ้น 5% นี่เป็นนะฮะประดับของหลอดไนท์นะเพื่อนๆ ใส่ซีรอมแล้วด้วยนะก็ขายอยู่400นะในตู้ก็ขายอยู่ประมาณ400หรือเปล่า เฮ้ยขายอยู่ประมาณ500หรือเปล่านะฮะ TC อันนี้ขายโอ้โห 18,000 นี่เป็นเติมเงินสะสม 1,000 นะก็จะได้เหรียญนี้1เหรียญนะฮะ ก็ใครที่เติมเงินเยอะๆก็จะได้เหรียญนี้หลายเหรียญเอาไปแลกของในตู้ได้อีกนะฮะ ถือว่าตอบโจทย์หลายๆอย่างนะฮะ รู้สึกจะหมดแล้วหรือเปล่านะฮะเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้โอ้ไอพิงนะบวก9นะมีรูด้วยนะอันนี้ขายอยู่ 9,900 นะ 9,999 ตีสัก 10,000 นะ 10,000 CC นะอันเนี้ย ไอพิงบวก9ถือว่าใส่การ์ดได้ด้วยนะฮะโอ้โหถือว่า สุดตีนนะฮะนี่ฮะรับของนะจ๊ะนะฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะใครที่กำลังเล่นแอสสายมีดอยู่ก็แนะนำอันนี้ติดตัวไว้สักอันหนึ่งนะฮะเอาไว้คลิกไอ้พวกแบบถึกๆนะฮะ ก็หัวทิ่มขมำได้เลยนะ โอ้โหถือว่าสุดตีนนะฮะร้านนี้ก็ขายอยู่9นะหรือว่าจะต่อรองกันก็ลองไปตั้งห้องข้างๆให้ลดนิดหน่อยนะฮะเผื่อเขาจะพี่แกอาจจะมาลดให้นะฮะ บวก7ขายอยู่ 2,000 นะฮะโอ้โหอันนี้ขายอยู่ 2,000 เมื่อกี้ผมเห็นขายอยู่เท่าไหร่ อันนี้ขายอยู่ 1,500 ร้านนี้ขายอยู่ 2,000 <laughs> ไหนวะ นี่ฮะเห็นไหมฮะดูดีๆนะร้านข้างล่างขายอยู่ 1,500 ร้านนี้ขายอยู่ 2,000 นะแพงไป500 ซีซีนะฮะก็มาซื้อร้านข้างล่างก่อนนะฮะร้านข้างล่างขายถูกกว่านะฮะ ของพิชั่นบวก9ขายอยู่ 1,800 นะฮะโหเนี่ยฮะพาลาดินนะไม่ควรพลาดทั้งด้วยประการทั้งปวงนะอันนี้ฮะเอาไปใช้กันใน PP นะ สะดวกสบายเลยครับอันนี้แทงหัวทิ่มขมำเลยนะโอ้ถือว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะขายดีนะไอ้พวกเนี่ยอัตราการป้องกันนะฮะอัตราความถึกอัตราการป้องกันเนี่ยฮะ8 8อะไรเนี่ยฮะ ถือว่าขายของดีนะโอ้อันนี้ทำไมขวานมี2อันนี่ <laughs> น่าจะเป็น MS หรือเปล่านะชอบใช้นะนี่ฮะ โอ้เขาตีบวก9 2อันเอามาขายเลย 1,300 1,300 นะ ใครที่เล่น MS อยู่ก็ลองเอาขวานนี้ไปพิจารณาดูอีกทีนึงนะ โอ้โห ถือว่าสุดจริงฮะ DC 77 นะร้านนี้ถูกนะฮะ ใครจะดึงก็ดึงไป 79 77 บวก7มีเยอะนะมาปังกรแดงนะต้องใส่จะ drop จากบอสเยอะนะฮะไม้บอสมันมีแบบมันมีเยอะมากนะคนต่อย วันหนึ่งเป็นร้อยๆไม้ฮะไม่ drop ก็ให้มันรู้ไปนะมาพวกนี้ฮะ เสื้อทงเสื้อเทพก็มีนะฮะ โอ้โนบวก9 ATK บวก10 เซนอันนี้ก็ดีนะเพื่อนๆ4%นะ แต่ขายอยู่แพงไปหรือเปล่าเวอร์ไปนะขายเวอร์ไปนะน่าจะไม่ถึง 5,000 นะอันนี้ แต่ขายแพงขนาดนี้น่าจะไม่มีคนซื้อนะฮะลองปรับเปลี่ยนราคาดูนะ ใครที่ตั้งร้านขายของแบบเวอร์ไปนะฮะน่าจะขายไม่ได้หรือเปล่านะแต่แองเนี่ยฮะ แองทองนี่ถือว่าสวยนะอันนี้ถือว่าโอเคนะ บวก9นะตีขึ้นบวก10ได้นี่คือว่าสุดตีนนะแต่ก็ยากมากนะบวก10อ่ะเพราะว่าบวก9แล้วมันจะบวก10มันลดเปอร์เซ็นต์อีกนิดนึงน่าจะไม่ติดนะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่ติดอ่ะมันจะเยอะกว่านะ <laughs> มันจะมีอยู่ตั้ง70 80 90% นะฮะ ร้านอื่นๆไม่มีแล้วนะร้านอื่นๆไม่มีแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าของจะเป็นพวกคอสซะส่วนใหญ่นะของใช้ก็มีบ้างนิดหน่อยนะปักปลายนะกันแตกก็มีบ้างนะฮะ พวกประดับเพื่อพวกอะไรเงี้ยฮะก็ลองดูใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปนะฮะ แหวนน้ำแหวนไฟก็ใช้ดีนะพวกนี้นะไทดูขายอยู่ 1,500 นะฮะออฟอิน2นะอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ประมาณนึงนะเสื้อแบบนี้นะฮะ มันถึกดีนะผมก็ชอบใช้เหมือนกันนะแต่คนส่วนใหญ่ไปใช้ของเสื้อไปใช้เสื้อเทพกันหมดนะอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ไปใช้เสื้อตัวนี้หมดนะ โจมตีปกติแรงขึ้น10นะฮะแล้วก็แบบเวทนะแรงขึ้นอีก10นะแล้วก็เพิ่มความถึกขึ้นไปอีก10นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะไอพิงบวก9นะฮะใส่กับแองเนี่ยแองทองเนี่ย ไปไหนละลายเมื่อกี้ เนี่ยใส่กับแองทองใส่ ไอพิงบวก9เนี่ยฮะตีกระจายนะบอกเลยนะ อย่างอื่นไม่มีแล้วนะฮะอย่างอื่นไม่มีแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ นี้ก็วันที่27นะฮะก็ของอยู่ประมาณนี้ย่อมเยานะ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาซื้อขายกันดีๆแล้วกันนะฮะว่าใครชอบแบบไหนจะซื้อยังไงนะก็ของเหมือนกันแต่ราคาไม่เหมือนกันนะก็เลือกกันดีๆส่วนนี้ตั้ม29ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ